สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงพิชญ์พาเที่ยวมีรายละเอียดโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม มาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายดรุชาพิชยนันท์ เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เปิดเผยรายละเอียดการปรับปรุงโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ระบุว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันจะใช้วงเงินที่เหลืออยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ในการดำเนินการต่อ โดยจะขยายสิทธิ์เพิ่มอีก สอง ล้านสิทธิ์ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เนื่องจากยังมีเรื่องของระบบที่ธนาคารกรุงไทยกำลังเร่งดำเนินการ เพื่อป้องกันให้เกิดการฉวยโอกาสแบบที่ผ่านมา สำหรับวิธีการใช้งานจะเพิ่มขั้นตอนขึ้นมานะคะ คือทางผู้ประกอบการ ที่เคยเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ต้องให้ความยินยอมในระบบใหม่อีกครั้ง เพื่อให้การท่องเที่ยวเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ โดยจะเอาข้อมูลห้องพักต่างๆ ที่จดทะเบียนไว้กับทางมหาดไทย มาดูว่าแต่ละแห่งมีจำนวนห้องเท่าไหร่ โดยแต่ละโรงแรมต้องส่งจำนวนห้องพัก ราคาห้องพักทั้งหมด ให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบ สำหรับประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์ จะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ แล้วต้องจองที่พักล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วัน เพื่อที่ทางกรุงไทยจะได้ส่งข้อมูลให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตรวจสอบว่ามีความผิดปกติของข้อมูลหรือไม่ สำหรับเรื่อง E-voucher ก่อนหน้านี้นะคะ เขากำหนดไว้ว่า เก้าร้อย บาทสำหรับในวันธรรมดา และ หกร้อย บาทสำหรับวันหยุด แต่ การปรับปรุงเงื่อนไขครั้งนี้นะคะ ก็คือจะปรับเป็นราคาเดียวคือ หกร้อย บาทต่อวัน สำหรับเรื่องการเดินทางนะคะ ที่เคยอนุญาตให้ใช้ข้ามจังหวัดอ่าไม่ใช่สิ ให้ใช้ในจังหวัดตามบัตรประชาชนได้นะคะ ก็จะกลับมาปรับเป็นให้ใช้เพื่อเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดเท่านั้นจะไม่สามารถใช้ในจังหวัดเดียวกัน กับบัตรประชาชนได้ค่ะ วันนี้นะคะก็สาระการท่องเที่ยวเราก็อัปเดตมาให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็กดติดตามหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคอมเมนต์หญิงพิชญ์ได้นะคะ เพื่อที่จะได้นำคลิปดีๆ หรือข่าวสารดีๆ มา ให้เพื่อนๆรับฟังกันอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย